สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสีเมจิกหรือ marker Maped ColorPepsOCEAN กันค่ะ ซึ่งความพิเศษของสีตัวนี้นะคะก็คือว่าเขาสามารถซักล้างออกได้ หมดปัญหาของเรื่องเลอะเสื้อผ้า หรือเลอะในกระเป๋าเก็บของสำหรับคนที่ใช้แล้วแล้วชอบลืมปิดฝากันนะคะ ซึ่ง ColorPepsOCEAN รุ่นนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 10 สีในเซตด้วยกันค่ะ แพ็กเกจเป็นซองซิปล็อกใสพกพาง่ายนะคะ
Okay.
ส่วนตัวด้ามก็จะเป็นฝาเปิดปิดให้แบบนี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าทางแบรนด์เขารับประกันมาอีกด้วยนะคะว่าสามารถใช้ได้ยาวนานมาก เพราะว่ามีระบบกลไกล็อกฝากับตัวปากกาได้ดีมากนั่นเอง ซึ่งป้องกันไม่ให้หมึกแห้งไวนั่นเองนะคะ และดีไซน์นะคะก็ถือว่าสวยโอเคมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาลองสวัสสีให้ดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือสีที่ได้ออกมา ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา เนื้อสีไม่ซึมระหว่างเขียน และขนาดเส้นก็ถือว่าพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับที่จะเอาไว้ใช้โน้ตหรือเน้นข้อความต่างๆ หรือสามารถเพ้นบนสมุดบันทึกก็ได้ ระบายสีก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า สวัสดีค่ะ